สวัสดีครับวิถีคนเมืองเหนือนะครับผมพี่ไอ้ครับผมวันนี้กลับมาปะกันทำแล้วนะครับ วันนี้นะครับน้องบ่าวจะมารังสรรค์เมนูในส่วนของแกงบ่าบวบนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุดิบเขาก็คือบ่าบวบเขาก็ ซอยเป็นชิ้นเป็นชิ้นเรียบร้อยละนะครับเขาจะแกงบ่าบวบกันวันนี้นะครับ วันนี้จะแกงใส่ป่าเด้อพี่ไอ้ครับผม นี่ วันนี้เขาจะแกงใส่ปลากระดีแล้วก็ปลาสะเด็ดหลวงนะครับปลานี่ก็ไปได้มาตี บ่อปลาของ วิธีเองนะครับ ตีตรงมุ่นนะครับเดี๋ยววันหลังเขาปลาไปเองเขาไป จอมเบ็ดจอมก้านด้วยกันนอนะครับ ตีปุ่นหลุมปลาตรงมุ่นนะครับเขาก็ปล่อยปลาไว้หลายชนิดอยู่ครับ ผมปล่อยไว้กินกันเนี่ยนะครับเนาะครับ ผม ปล่อยให้เจ้าหมูได้กินได้อย่างครับ วันนี้เขาจะมาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ แกงมะบวบเฮานะครับสูตรง่ายเหมือนเดิมนะครับ ใส่อย่างมาเยอะแต่รับรองนะครับน้ำมันล่าแหมละเด้อพี่ไอ้ครับผมนะครับ ดับแรกก็จะมีอ่าหอมขาวนะครับจะไคร้นะครับกะปิ วันนี้เขาจะใจเป็น พริกแด่นะครับพริกขี้หนูหรือว่าพริกขี้หนูสวนนะครับ ก็ความเผ็ดก็ตามใจชอบเขานะครับ แล้วก็ ห้าแห้งนะครับ ตั้งที่ก็จะเป็น อันอย่างก็เนาะจื่อไปไหน <laughs> หอมแย่นะครับโอ้มันกึดมาออก หอมแย่นะครับที่ขาดไปได้นะครับ จะเพิ่มความหอมให้กับ แกงบวบมากเลยนะครับ หอมแย่เขานะครับ โอเคก็จะเป็นรสดีนะครับอูมามินะครับ นี่หัวใจรักเหมือนกันนะครับ ห้าน้ำเขานะครับอ้าวเดี๋ยวดูวิธีการทำกันเลยนะครับสูตรนี้แสนจะง่ายนะครับ อันนี้อย่างผักป้อมกะครับนี่มีจะมี ผักป้อมด้วยนะครับอ้าวโอเคเดี๋ยวตำน้ำพริกกันก่อนนะครับพี่แอนครับผม ครับต่อไปเราตำน้ำพริกกันนะครับพี่แอนครับผมด้วยการใส่
ใส่ห้าแห้งเจ้า
ใส่แห้งลงไปเลยนะครับ
เจ้า ใส่กระเทียม
แกงบวบนี่ต้องกินอุ่นฮ้อนๆนะครับพี่แอนครับผมเด้อ <laughs> บางเตี่ยนี่ มันต้องฮ้อนฟอมาฮ้อนหลายเนาะ <laughs> ฮ้อนล่ำกับบดีปะทุบางเตี่ยฝั่งหีบล่ำไปอีน่ะมันถึง <laughs> น้ำตาก็จะปินะครับพี่ไอ้ครับผม <laughs> ฮ้อน ต่อไปใส่
ต่อไปใส่พริกแด่ไปเลยเจ้า
พริกแดงนะครับ มันต้องรสชาติก็ต้องแบบ จัดจ้านนิดๆนะครับ สำหรับ แกงมะบวบนี่นะนะครับเวลาเราหีบน้ำแกงฮ้อนๆ ฮ้อนๆละ เน็ตนะครับหน้ามันลายนะครับมันจะหอมกลิ่นหอมแย่ตัวนี้นะครับ ต่อไปใส่กะปิแกงลงไปเลยนะครับ สังเกตดูกะปิแกงเขาจะใส่เยอะหน่อยนะครับสูตรนี้แม่บ้านจะบ่ใส่เกลือแต่เนาะครับผมเดี๋ยวมันจะมีความเค็มของในส่วนของ ข้าน้ำนะครับ แล้วก็ รสดีที่เขาจะเอาไปปรุงรสอีกคำหนึ่งนะครับ หรือว่าท่านใดจะใส่เกลือไปเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่เนาะอันนี้ก็แล้วแต่สูตรไขสูตรมันนะครับผม อ้าวต่อไปใส่น้ำห้านะครับ ห่านี่ก็หอมนะครับเนี่ยบัดเดี๋ยวนี้ห่าบ่บ่ว่าที่เปิดมาขายตามกาดน้องกันนั่นนะครับอร่อยนะครับเนี่ย มันหอมนะครับ คล้ายๆจะเหมือนกันเลยแต่แต่เป็นประเภท น้ำห่าประเภทปรุงซุปนี่ก็โอเคเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> หมูนี่ก็จะหอมเหมือนกันนะครับ จะได้จะได้ครับผมเพราะว่าตอนนี้เป็นแข่งกันเนาะ <laughs> ล้ำกูเจ้านะครับผม อ้าวน้ำพริกเขาก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ครับหลังจากเขาตั้งน้ำให้เดือดนะครับเขาใส่จะไข่ลงไปก่อนเลยนะครับก็น้ำพริกใส่ลงไปเลย ล้างครกอย่างนิดนึงนะครับพี่ไอ้ครับผม เดี๋ยวเขาก็รอให้น้ำเดือดเต็มที่นะครับ แล้วเขาก็จะใส่ บะบวบลงไปนะครับ อ้าวน้ำเดือดเต็มที่แล้วเราจะใส่บะบวบลงไปเลยนะครับพี่ไอ้ครับผม นี่นะครับสังเกตดูบะบวบเขาก็เลือกเอาบะบวบที่ เป็นแกนนุ่มๆนะพี่ไอ้ครับผมนะครับ ถ้ามันแก่แล้วมันมันจะมันจะเป็นใยนะครับ <laughs> มันจะกินยากนะ อ้าวเดี๋ยวรอบวบมาสุกกำนึงนะครับ ครับหลังจากที่บวบสุกแล้วนะครับเราจะเติมรสดีลงไปนะครับ พร้อมกับใส่ อูมามิลงไปเลยนะครับ
เกี่ยวไปบนควรเลย
อ้าว <coughs> จากนั้นเราก็จะใส่ป่าลงไปเลยนะครับ ปลากระดีนะครับปลากระดีเมืองเมืองนะครับเป็นไงครับผม อ้าวเดี๋ยวเรารอ ป่าสุกกันนะครับผม ครับผมหลังจากที่ป่าสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่ ผักป้อมลงไปเลยนะครับ หอมมากเลยครับพี่ไอ้ครับผม เรามาทำกันดูนะครับสูตรนี้นะครับง่ายๆนะครับรับรองอร่อยนะครับ <laughs> อ้าวปิดแก๊สแล้วใส่ หอมแย่ลงไปเลยนะครับ
น้ำบาได้จี
ครับก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ยอดหอมมากเลยครับเวลาหอมแย่โดนน้ำห้อนนะครับ โอ้โหเป็นไงครับปลาไข่ยังก็นี่
อู้ไข่
โอ้ปลาสลิดไข่เฮ้ย ครับจะได้น้องขอฝากสำหรับเมนูแกงบะบวบในวันนี้เลยนะครับวันนี้หากมีอย่างผิดพลาดประการใดน้องขอสุมาอภัยนะครับจะกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้น้องบ่าวด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ